สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมอยู่กันที่เมืองพัทยานี่เองนะครับด้านหลังผมนะฮะก็จะเป็นเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่เกิดขึ้นในเมืองพัทยานะครับที่นี่เองนะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งที่นำเรื่องราวในวรรณคดีและรวมถึงประติมากรรมนะน้ำแข็งนะครับถือว่าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยทีเดียวนะครับและวันนี้ผมยืนอยู่ที่หน้า Frost Magic Ice of Siam พัทยานี่เองนะครับด้านหลังผมนี่นะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายๆคนนะครับอาจจะเคยมาสัมผัสแล้วนะฮะแต่วันนี้นะครับเราจะไปดูว่าด้านในนะครับมีอะไรกันบ้างและก็แนวคิดและแนวคิดของผู้บริหารที่นี่เขามีแนวคิดอย่างไรนะครับเราเข้าไปดูด้านในกันครับท่านผู้ชมตามมาครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับคนหนุ่มไฟแรงนะครับที่สามารถเนรมิตพื้นที่ตรงนี้นะให้ให้เป็นสวรรค์บนดินได้นะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณโอครับคุณโอสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
โอ้โหต้องเรียกว่าเอาแบบว่าเป็นกันเองเลยนะครับ
ครับผมครับผม
พอเข้ามาเนี่ยผมทึ่งเลยนะครับเพราะว่าจากที่จากเข้ามาสัมผัสเนี่ยนะพอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บชีวิตผมเปลี่ยนไปเลย
ฮะใช่
เออจากเป็นคนที่เห็นนู่นเห็นนี่มานี่เป็นเห็นอะไรเป็นที่เป็นขาวสะอาดไปหมดเลย
ครับ
แนวความคิดของคุณโอเองนะครับผมอยากจะทราบนิดนึงครับพื้นที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่ครับ
พื้นที่ตรงนี้อยู่ประมาณสิบเก้าไร่ครับพื้นที่รวมที่จอดรถอะไรหมดเลยนะครับครับผม
สิบเก้าไร่ อืมแล้วคุณได้เนรมิตพื้นที่จากที่มันเคยเป็นป่ารกร้างว่างเปล่าเลยนี่มาเป็นสวรรค์บนดินอย่างที่เราได้เห็นกันตรงนี้ท่านผู้ชมนะครับมันมีแนวความคิดมาจากตรงไหนอะไรเป็นจุดเริ่มของคุณนะครับ
อ๋อก็คือจริงๆแล้วอะครับ ใน เดิมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมเคยทำอีเวนท์ที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเมืองหิมะเมืองน้ำแข็งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ได้ไปรู้จักกับช่างฝีมือ
อื ม ครับ
เนาะแล้วเราก็เหมือนเออเออทำไมช่างไทยเนี่ยเก่งมากเลย
ครับ
ไปชนะเลิศรางวัลระดับโลกจากที่ฮาร์บินบ้างจากที่อะไรบ้างเนี่ยแต่กลับคนรู้จักน้อยมาก
อืมอืม อืม
เราก็เลยเริ่มคิดว่าเออตรงเนี้ยมันมันเป็นอะไรที่น่าส่งเสริมเนาะ มันเป็นงานฝีมือไทยระดับโลกที่ที่จริงๆคนไทยเองอ่ะก็น่าจะได้รู้จักได้มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะส่งเสริมให้คนต่างชาติเนี่ยรู้จักเมืองไทยได้มากขึ้น
อ๋อ อืมอืม เมืองไทยเยอะอืม
ใช่ตอนนั้นเราเองเราก็เลยวางแผนทำโครงการว่าเอ๊ะ เราจะเริ่มยังไงดี
อืม
อ่ามันก็เลยคิดว่าเอองั้นเอาลองลองเลือกเอาเมืองพัทยา
ครับ
ที่เป็นเมืองที่เป็นแหล่งที่เป็นนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติเนี่ย
อื
ที่มีเยอะที่สุดในเมืองไทยเนี่ยนะคะ
ม ครับ
ก็เลยก็เลยลองมามองดูว่าเออเราน่าจะทำแหล่งท่องเที่ยวนะ
อืม
แล้วก็เราจะทำโซนแต่ละโซนยังไงให้น่าสนใจ
ครับ
โดยการเอาเรื่องของประติมากรรมไทยเนี่ยศิลปะไทยเนี่ยมาเป็นจุดเด่น
อื ม แล้วมันมีอะไรบ้างฮะตรงนี้นอกจากตรงนี้แล้ว ประติมากรรมทรายขาว
ครับ
แล้วก็ที่จัดไว้เป็นอ่า
ข้างใน อ่านอกนอกจากความสวยงามของประติมากรรมทรายขาวเรานะครับภายในเนี่ยเป็นประติมากรรมน้ำแข็ง
ครับ อื
นะครับซึ่ง
ม
ซึ่งเราเราบอกได้เลยว่าเราเป็นประติมากรรมน้ำแข็งแบบไทยแห่งแรกในประเทศไทยแล้วก็เป็นแห่งแรกในเมืองพัทยาด้วยนะครับ
อืม ก็คือด้านในเนี่ยก็คือมีสิ่งที่อะไรที่เป็นของไทยๆเรา
ใช่
คือ
เป็นน้ำแข็งทุกอย่าง
เป็นน้ำแข็งทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเดินเข้าไปจับนี่คือน้ำแข็งหมด
จับต้องก็คือน้ำแข็งหมดเลย
อ่าใช่น้ำแข็งหมดเลย
โอ้ย
นะครับแล้วก็หนาว
หนาวมาก
ใช่ครับเพราะว่าเราต้องรักษาอุณหภูมิเพื่อให้น้ำแข็งไม่ละลาย
อ
เออื
มบ้านเรานะครับท่านผู้ชมเมืองร้อนแต่ที่นี่สามารถเนรมิตให้เป็น ในเรื่องของประติมากรรมน้ำแข็งเมืองน้ำแข็งได้โอ้
เมืองน้ำแข็งได้ ใช่ใช่ครับ
มันกี่องศาครับตรงนั้น
ลบสิบครับ
ลบสิบองศาโอ้โหอย่างนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวยังไงผมต้องพาท่านผู้ชมนะครับไปสัมผัสได้เลยว่าความหนาวเหน็บของมันแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของ
ใช่ ครับ
ไทยเนี่ยนะยังสื่อ ผสมผสานกับทางทางตะวันตกด้วย
ใช่ ทางตะวันตกใช่ใช่ครับ
ตกด้วย นะน่าสนใจเดียวกว่าจะคิดค้นงานแต่ละชิ้นได้เนี่ยมันก็ยากลำบากเอาละเรื่องของ
ใช่ครับ
บุคลากรเนี่ยผมก็คิดหนักแน่ไปได้ช่างยังไงมาอย่างนี้ถึงได้ได้
ครับ ครับ
ออกมาอย่างนี้ครับ
ครับ ก็
อืม
อย่างอย่างที่เรียนนะครับคือเราเราก็เคยได้ร่วมร่วมงานกับช่างแล้วก็รู้จักทีมช่างเมื่อเมื่อเมื่อตอนทำงานเมื่อปีปีห้าเจ็ดนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราก็เลยคุยกันมาเรื่อย ว่าว่าเอ้ยเราจะทำแบบนี้เนี่ยเรา เอ่อมีทีมช่างไหมแล้วทีมช่างเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็ไปแข่งขันไปอะไรกันเองเราเองก็เหมือนกับว่าเออโอเคมามาทำตรงเนี้ยมาส่งเสริม
อ๋อ เพื่อให้เขา
อาชีพ
ให้เขารู้ให้
อ่าใช่
ต่างชาติได้รู้ด้วย
ต่างชาติรู้คนไทยรู้
คนไทยรู้อืม
อ่าต่อไปเราก็เองก็อยากจะให้ที่นี่มีงานแข่งขันแกะสลัก ระดับนานาชาติที่เมืองไทยบ้าง
อ๋อ
ทำไมเราต้องส่งช่างไปแกะที่เมืองนอกล่ะ
อ๋อ ต่างประเทศ อืม
อ่าทำไมต้องไปแกะที่ญี่ปุ่นทำไมต้องไปแกะที่จีนทำไม คนไม่มาแกะที่เราบ้าง
อืม
อ่าเพราะว่าเราไปแกะเราก็ชนะมา
อ่า อ่า
อ่า
อ๋อช่างนี่เขาชนะมา
ก็ชนะมาครับ
โอ้แสดงว่าเป็นการรวบรวม เหล่าช่างศิลป์นะฝีมือแกะระดับต้นของไทยเลยทีเดียว
ใช่ครับ ระดับ ใช่ระดับต้นของไทย
แล้วก็เลยเป็นประติมากรรมอย่างที่เห็นเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้คุณโอพาเราไปด้านในดีกว่า
ครับผม ได้ครับ
อ่าด้านในว่ามีอะไรกันบ้างครับอืมมา
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับแหมนะฮะเราก็รู้เรื่องราวดีๆกันไปแล้วนะฮะว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับแต่หลายคนนะครับนะฮะชมเห็นสิ่งที่สวยๆงามๆแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่านะครับ สิ่งที่นอกเหนือจากวิจิตรอลังการงานประติมากรรมต่างๆเนี่ยนะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรานะครับที่สร้างวิจิตรนาการอย่างในโซนต่างๆที่ผมได้พาท่านผู้ชมไปแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณเบิร์ตนะฮะสวัสดีครับคุณเบิร์ตครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่
โอ้โหนะครับผมต้อง ทึ่งเลยจริงๆว่า งานที่นี่สุดยอดมากเป็นการกลมกลืนกันระหว่างวัฒนธรรมทางตะวันตกกับไทยเนี่ยเข้ามาผสมผสานกันได้อย่างวิจิตรอลังการและด้านหลังเราเนี่ยก็เป็นโซนของหิมพานต์ใช่ไหมฮะโอ้โหบอกเรื่องราวดีๆของ
ครับใช่ครับ
ในอดีตนะฮะเรื่องราวสัตว์ต่างๆชนิดต่างๆเนี่ยนะครับและก็ที่ออกมานี่สวยสดงดงามจริงๆเลยคุณเบิร์ตครับ
ครับ
อ่า มันมีหลากหลาย หลายชนิดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นช้างเป็นเป็นตะเข้เป็นปลาเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหผมเดินมาแล้วนี่
ครับ เยอะแยะมากมายครับ
สุดยอด อืมกี่กี่ชนิดฮะสัตว์ที่เราทำขึ้นมาตรงนี้
เอ่อ เอ่อจริงๆแล้วเรา อยากให้มันเยอะประมาณห้าสิบชิ้นแต่แต่แต่ช่วงเนี้ยจะได้จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าชิ้นครับผม
อ๋อ อืมในโซนหิมพานต์นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอ๊ะตรงตรงอะไรคุณเบิร์ตจะบอกเรื่องราวดีๆสักสัตว์ชนิดหนึ่งสองชนิดอะไรได้ไหมฮะยังไงบ้าง
ก็อ่า
อาหารไปทางนี้มั้งเออ
มีจะมีจะมีด้านหน้าก็คือจะเป็นยักษ์ฟอสซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเราที่นี่
อ๋อ
ที่ผ่านการออกแบบมาแบบ ผสมผสานระหว่าง ยักษ์ไทยกับอัศวินของตะวันทางตะวันตก
อ๋อทำไมถึงเรียกยักษ์ฟอส
ครับ ก็ เอ่อ
เป็นชื่อ
ผู้บริหารเนี่ยเขาชื่อที่เนี่ยเป็นชื่อฟอร์ส แล้วก็ยักษ์เนี่ยก็ก็คือ
อ๋อ
คนไทยทุกคนน่าจะรู้จักดียักษ์ยักษ์ที่ที่ที่อยู่ทางในวรรณคดีเราก็คือทศกัณฐ์นะครับครับผม
อืม ครับ อื มแล้วมันมีความโดดเด่นยังไงฮะเจ้ายักษ์ฟอสนี้
อ่า ด้วยเจตนาแล้วก็คือการออกแบบเนี่ย
อืม
เป็นเป็นเป็นยักษ์ไทยกับอัศวินของทางตะวันตกเนี่ยผสมกันแล้วก็ อ่าเหมือนทะลุขึ้นมาจากพื้นน้ำแข็ง
อ๋อ
ถ้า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 เราเข้าเข้าไปดูดีๆมันจะมีผลึกน้ำแข็ง
อ๋อเป็นผลึกน้ำแข็งมันมันเหมือนมันเหมือนโผล่มาจาก
ใช่ครับ ใช่ก็เหมือนกับเราจะสื่อให้รู้ว่าด้านในเนี้ยจะมีงานประติมากรรมทรายขาวแล้วก็ น้ำแข็งแกะสลัก
แล้วนอกเหนือจากนั้นครับคุณเบิร์ตครับ
ก็ ข้างในนี้ เจตนาของผู้บริหารคือ ช้างเนี่ยเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทย
อื
แล้วก็เป็นเป็นค่อนข้างเป็นสัตว์มงคล
ม ครับ
ครับ ก็เลย จะทำให้ ทุกคนเนี่ยเดินผ่านแล้วก็ได้เห็นช้างเป็นเป็นจุดแรกเลยช้างตัวนี้ก็
อ๋อ มันยังไงมันโดดเด่น
อยู่ในวรรณคดีครับ
ยังไงคดียังไง
ใช่ครับเอ่อเราเรียกว่ากลินปักษา
อ๋อ
จะเป็นการ ผสมข้ามระหว่างช้างกับนก
นี่เป็นการผสมผสานระหว่างช้างกับนกนั่นเอง
ครับผม
อืมและงานตัวเนี้ย มันคือ มันมีความหมายยังไงฮะ
เอ่อ ก็ เอ่อถ้าพี่สังเกตดูก็คือจะมีผลึกน้ำแข็งอยู่ด้านล่าง
ที่เป็นเกล็ดๆใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับก็คือ เราจะเอางานไทยกับงานเอ่อเราจะสื่อว่า ทุกตัวเนี่ย ทะลุออกมาจากผลึกน้ำแข็ง
อ๋อ
แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาเป็นลายไทยเป็นอะไรต่างๆ
อืมนั่นเองคือคือความความที่เราจะสื่อการออกไปเจตนา
ครับ ใช่ เจตนาของของคนออกแบบคืออย่างนั้นครับผม
อืม แล้วอย่างนี้เราออกแบบกันยังไงแล้วยังไง
ก็เป็นภาพสเก็ตธรรมดาครับ
ครับ
แล้วก็ผู้ปฏิบัติก็คือพวกผม
ครับ
<laughs> ก็ก็ต้องก็ต้องใส่จินตนาการเข้าไปพอสมควร
อื
ครับ
มนี่คือฝีมือของของช่างของคุณเบิร์ตของทีมไทยทั้ง
ครับผม ของทีมของทีมเรา ใช่ครับ
ช่างไทยทั้งหมด
ทั้งหมดครับผม
โอ้โหไม่ไม่ว่าจะเป็นโซนนี้แล้วก็โซนในใน
ในประติมากรรมน้ำแข็ง
ประติมากรรมน้ำแข็งด้วย
ใช่ใช่ครับ
แต่เรายังไม่ได้พาท่านผู้ชมไปนะครับเพียงแต่ว่าผมอยากจะบอกเรื่องราวดีๆว่าสิ่งที่ตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
นี่คือฝีมือคนไทยนะครับนะช่างไทยของเรานี่เองนะครับหลายคนเห็นแล้วทึ่งนะครับนึกว่าจะเป็นชาวต่างชาติมาทำอะไรนี่ไม่ใช่นะฮะฝีมือของ
ครับ ครับ ครับ
ทีมงานคุณเบิร์ต
ครับผม
ล้วนๆเลย
ครับ
นะฮะไปท่านผู้ชมครับนะฮะนี่ใครว่า ช่างไทยนะฮะ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นนี่นี่ฝีมือของช่างไทยนะครับแต่หลายคนเนี่ย อาจจะไม่รู้นะครับวันนี้พอดีคุณเบิร์ตเนี่ยก็มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆเอางี้เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเดินไปดูนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยวิจิตรอลังการขนาดและงานแต่ละชิ้นเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้างต้องโครงสร้างต้องทำอะไรอะไรมาประกอบบ้างนะเดี๋ยวคุณเบิร์ตพาไปดูนิดนึงนะครับโอเคครับ
ครับ ครับ ได้ครับผมได้ครับ ไปกันครับผม
ครับตัวนี้เองนะครับหลายคนที่เข้ามานะครับมองมองดูแล้วนะครับก็คล้ายๆกับปลานั่นเองนะครับถือว่าเป็น
ครับ
เป็นสัตว์ในวรรณคดีที่ใหญ่ที่สุดที่สร้างอยู่ตรงนี้นะฮะก็เขาเรียกกันว่าสะพงคมัสยานั่นเองนะฮะก็รูปร่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
คล้ายๆปลาแต่ก็มีเขามีเขี้ยวมีอะไร
ครับ
การที่ ในเรื่องราวของ ในเรื่องของ วรรณคดีต่างๆเนี่ยเขาจะบอกเรื่องราวดีๆนะให้เกิดขึ้นและตัวนี้นะครับอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็โฟมหมด
ครับ โฟมครับผม
นะแล้วก็มี
โครงสร้างข้างในเป็นเหล็กครับ
เป็นเหล็กอ๋อบางส่วนก็ต้องใช้เหล็ก
ใช่ครับ ต้องใช้เหล็กช่วยเสริมเพื่อความแข็งแรง
ช่วยเสริม อืมตรงนี้ใช้ใช้โฟมเยอะมากขนาดไหนฮะตรงนี้
ครับ โอ้
ในโซนนี้ฮะ
ผมผมผมว่านับไม่ถ้วน
อืม
<laughs> เยอะมาก
เยอะมากแต่ละแต่ละตัวนี่นี่เราแกะชิ้นงานเนี่ยเราแกะจากโฟมก่อนใช่ไหมจากโฟมแล้วก็
ใช่ครับประมาณ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงเอาเอาทรายที่ว่าทำกันพิเศษเนี่ย
ใช่ครับ
มาพ่น
ใช่ครับพ่นเคลือบ
อืมจะออกมาจะเป็นหยาบๆนะท่านผู้ชมนะครับจะเป็นแบบ
ใช่ครับ อีก
เอ่อ
อีกอีกในหนึ่งก็คือมันจะคือเราจะสื่อคล้ายๆก็เหมือนให้มันเป็นสโนว์
อย่างนี้ฮะสร้างกี่วะอ่าสามเดือนที่บอก
ใช่ครับ
สามเดือนแล้วนี่ใช้กำลัง
ใช้คนประมาณยี่สิบคนครับ
ยี่สิบคน
ความยาวของตัวนี้ก็คือประมาณสิบแปดเมตร
สิบแปดเมตรอืม
ครับ แล้วก็สูงสูงประมาณห้าเมตรกว่า
ห้าเมตรกว่าอืม
ถ้าพี่ต้อยสังเกตดู
ครับ
ก็เนี่ยก็เหมือนจะมีผลึกน้ำแข็ง แล้วก็ปลาตัวเนี้ยแหวกว่ายขึ้นมาจากผลึกน้ำแข็ง
อ๋อนั่นคือคือสิ่งที่ที่ช่าง
ครับ ทีมออกแบบเขาจะสื่อใช่ครับ
ออกแบบ เอ้งานอย่างนี้เราเคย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 แกะอะไรมาก่อน
ก็ก็ก็เรียนมาครับเรียนมาแล้วก็ใช่แล้วก็
เรียนมา
ใช้อาศัยประสบการณ์ด้วย
อื
แล้วก็ดูเยอะๆอ่านเยอะๆครับผม
ม อืมเอาละครับท่านผู้ชมนะครับนะครับก็นี่อีกหนึ่งโซนนะครับเขาเรียกว่าโซนอ่าหิมหิม
ครับ หิมพานต์โซนครับ
หิมพานต์โซนนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปอยู่ในอีกหนึ่งจุดนะครับอีกจุดที่เรียกว่าเป็นจุด แช่แข็งกันเลยว่ากันนะครับด้านในนะครับท่านผู้ชมเขาบอกติดลบถึงสิบองศาเลยทีเดียวนะครับที่นั่นก็มีงานประติมากรรมน้ำแข็งนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ฝีมือคุณเบิร์ต
ตอนนี้ลงลง
ล้วนเหมือนกัน
record แล้วครับก็คือใหญ่ที่สุดในเอเชียแล้วครับ
เอเชียแล้วเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าใหญ่ขนาดไหนแล้ว
ครับผม
สามารถ ที่นั่นนะครับใช้น้ำแข็งเท่าไหร่
ทำ ครับ
อืมแล้วอุณหภูมิติดลบเท่านี้แล้วใช้กำลังคนเท่าไหร่
มี ครับ ครับผม
สร้างตรงนั้นนะครับแล้วมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวคุณเบิร์ตจะพาเราไปปะเบิร์ตปะ
ครับ ได้ ครับไปครับผม